สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้นะครับผมวันนี้วันที่4นะครับผมเวลา 9:05 น.นะครับผมตอนนี้ที่กำลังทำคลิปอยู่นะครับผมนะครับวันนี้เราจะพาพี่น้อง FC ทุกท่านไปตามตัวเลขคนศรีษะเกษนะครับสำหรับคนศรีษะเกษงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ท่านจะวางแนวทางลักษณะแบบไหนมีพิเศษหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะครับตามที่ทราบข่าวมานะครับคนศรีษะเกษนะครับจะวางแค่2หางทั้งบนทั้งล่างห้ามกลับนะครับผมห้ามกลับนะครับสำหรับคนศรีษะเกษบอกเลยงวดนี้ห้ามกลับนะครับผมแน่นอนหรือไม่อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าไปรับชมพร้อมๆกันนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสนับสนุนเราโดยไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวโทรหาคนศรีษะเกษนะครับคนศรีษะเกษท่านจะว่างรับสายหรือไม่อย่างไรนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวโทรหาแป๊บหนึ่งนะครับเตรียมสมุดและปากการอเลยเด้อนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับเซียนศรีษะเกษสวัสดีครับผมเซียนศรีษะเกษผมคนกับช้างนะครับนี่
ครับ
ขออนุญาตบันทึกเสียงได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับขออนุญาตเทสมือก่อนนะครับเด้อวันนี้วันที่4นะครับวันเสาร์ที่4กันยายนเวลา 8:56 น.นะครับวันนี้วันทำคลิปนะครับผมนะครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับสำหรับเรื่องเล่าตัวเลขของคนศรีษะเกษในงวดนี้นะครับผมสีมาว่างเป็นลักษณะ3ตัวหรือลักษณะแบบใดครับผมในการว่างนะครับในงวดนี้
จะให้เลขเด่นหลักสิบสองตัวแล้วก็จะให้เลขเด่นหลักสิบหน่วยเลขล่างครับอย่างละสองตัวครับ
ครับผมสำหรับงวดก้อนนี้เขาตะเลขวิ่งเนาะ
เขาจะเลขวิ่งครับจะเลขวิ่งผ่านมาที่ว่าให้มาหนึ่งสิบงวดยังเหมือนผ่านจากงวดที่ว่าเลขวิ่งตัวเดียวครับยังเหมือนผ่านจากงวดแต่จับคู่งวดนี่ผิด เพิ่งมาผิดงวดนี่แต่สิขอแก้มือครับมันนี่ขอแก้มือว่า สิบ่ให้พลาดเลยสิให้สองตัวแล้ว แอดวันนี้ผมจะให้สองตัวบนสองตัวล่างสองตัว
ครับล่าง2 บน 2
กันพลาด ใช่ครับกันพลาดกันบ่อยสิบ่ให้มันพลาดอีก
งวดนี้ตามคำนวณมานี่มีความมั่นใจขนาดไหนครับเซียนครับผมก่อนสิเดี๋ยวมาว่างในงวดนี้ครับ
ตัวนี้เต็มร้อยเลยครับงวดนี้เราต้องมั่นใจเราต้องบอกไอ้ที่ได้ซื้อได้เลยครับเลขบ่มากอีกจำเลขแค่สองหาง
เด็กแค่2หาง
ใช่ครับ
ครับผมมีตัวไหนเลยครับเซียนครับผมสำหรับให้เขียนแบบไหนครับให้เขียน
เด่นหลักสิบครับงวดนี้เด่นหลักสิบสองกับสี่
อันนี้บนก้อนบ่ครับผมนี่
ครับให้บนให้บน
เด่นหลัก10บนเนาะ
ครับเด่นหลักสิบบน
ครับ
สองกับสี่
แป๊บนึงนะครับเด่น หลัก10บน 2 กับ 4บ่ครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับ2 กับ 4
2 กับ 4
แต่ก่อนสิให้เจ้าตัวเดียวตลอดบัดนี้สิให้2ตัวคือว่าสิบ่ให้พลาดนะครับสิกันบ่ให้พลาด
ครับผมครับมีตัวใดอีกนะครับต่อไปสำหรับบน
จับคู่ครับมันนี่จับคู่เลข3ตัว
จับคู่
เลข3ตัว
จับคู่3ตัวบนเนาะ
ครับ3ตัวบน2หาง
3ตัวบน2หางครับมีตัวใดนะครับ
2 2 7
2 2 7ครับผม
2 4 2
2 4 2ครับ
2ตัว
จับคู่2ตัวเนาะ
ครับ
จับ คู่2ตัว
2 7
2 7
แล้วก็4 2
แล้วก็4 2
เน้นทั้ง2ตัวครับ
เน้น2 7ก็เน้นนี่เลยป่ะครับ
แต่ ครับเน้น2นั่งเน้น27กับ42นี่เน้น2ตัวนี่แต่2ตัวนี่มัวตัวไหนที่มาบอกแอดมินชื่อได้เลย
ครับผมแค่นี้ป่ะครับสำหรับล่างเหรอครับผม
ครับ มันนี่เลขล่างวิ่ง
ล่างเด่นล่าง
เด่นล่าง0 กับ 5
เด่นล่าง0 กับ 5ครับผม
จับคู่
จับคู่
05
05
ครับแล้วก็07
แล้วก็07
แล้วก็25
แล้วก็25
เด่นสุดๆคือ05
เด่นที่สุดก็คือ05วงกลมเลยเนาะ
ครับ วงกลมเลยถ้าใครอยากวิ่งก็วิ่งลัดศูนย์ครับ
ถ้าวิ่งถ้าเด่นล่างก็คือถ้าเด่นล่างก็คือ0เนาะ
ครับถ้าใครอยากวิ่งก็วิ่งศูนย์แต่เด่นบนคือ
วิ่ง 0 วิ่ง 0
เด่นบนก็วิ่ง2
เด่นบนวิ่ง2
ครับถ้าใครอยากเลขวิ่งนะครับตัวนี้เลขวิ่ง
วิ่ง2 ครับ
แต่มันเด่นนะครับเด่นแค่นั้นแต่ตัวร่องมันก็นะตัวหายไปนั่นคือว่ากันพลาดต้นกับว่าตัวร่องเขาแน่นอน
ครับ ขออนุญาตก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนสิโชว์ขึ้นนะครับ ครับผมสำหรับงวดนี้มีความมั่นใจตัวไหนครับผม50หรือว่าตัวไหนครับบนล่างล่างบนล่าง
มันใจแห้งก็คือ50
ครับมั่นใจแห้งคือ50เนาะ
ครับ แต่เลขบนนี่มันใจทั้งสองตัว
เดี๋ยวบนมั่นใจตัวไหนก็ครับ
มันใจทั้งสองตัวครับทั้ง27ทั้ง42
2742 นี่ เดี๋ยววงกลมให้ FC เลยเนาะ
ครับวงผมทั้งสองตัวเลยบอกว่าเลขมันบ่มากครับงวดนี้
ให้น้อยดีอยู่ครับผมให้น้อยโตอยู่ครับ
ครับ ไม่มากครับเพราะมันกับเขารับรองว่าเขาแน่นอนครับเลขวิ่งไม่เคยพลาด
ครับท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่อยู่ในสายแคปนะครับผมนะครับแคปได้เลยเด้อนะครับผมนะครับ ชัดบ่เนาะพี่น้องเอานะครับเอา แคปได้เด้อครับเด้อนะครับล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะครับตัวหนังสือสีน้ำเงินคือบนตัวหนังสือสีแดงคือล่าง
เลขบนไม่ต้องกลับเด้อนี่
ครับผม
แอดมิน
ครับ
บอก FC เนี่ยบอกว่าบนไม่ต้องกลับเพราะเสียดายเงิน
ครับบนห้ามกลับเพราะเสียดายเงินนะครับผม
ครับ เสียดายเงิน
ครับตัวหนังสือสีน้ำเงินคือบนตัวหนังสือสีแดงคือล่างเด้อนะครับผมนะครับ เด่นล่างแยกล่างให้เลยนะครับผมสำหรับคนศรีสะเกษของเรางวดนี้งวดที่ผ่านมาก็ฝีไม้ลายมือก็ถือว่าเข้าอยู่เข้า9วิ่ง9รูด9ท่านใดที่รูด9ก็น่าจะมีโชคกันไป นะครับผมนะครับ นี่คือสถิติเก่านะครับผมจะเข้าสถิติเก่าของนี่ครับนี่คือสถิติเก่าของวันที่1กันยายนนะครับท่านผู้ชมอย่าจำสับสนนะครับนี่คือสถิติเก่าของวันที่1กันยายนนะครับนี่คือคนศรีสะเกษนะครับผมได้วางมาลักษณะตัวนี้แบบนี้นะครับวิ่ง9รูด9นะครับผมนะครับเนาะ นะครับผมแต่มาอยู่ที่เลขล่างนะครับผมนะครับก็ยังถือว่าถ้าท่านใดวิ่งก็น่าจะมีโชคกันไปนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับแคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับสำหรับตัวเลขของคนศรีสะเกษนะครับ ย้ำนะครับผมนะครับยังคงเป็นแนวทางนะครับผมในการนำเสนอเท่านั้นนะครับผมนะครับนี่คือตัวเลขของคนศรีสะเกษเน้นมาที่2กับ4นะครับวิ่ง2นะครับสลับบนวิ่ง2นะครับสลับล่างเด่นมาเลย05วิ่ง0นะครับผมนะครับสำหรับคนศรีสะเกษนะครับจับคู่2ตัวบนไม่ต้องกลับคนศรีสะเกษบอกว่าห้ามกลับนะครับผมนะครับ2742นะครับ FC สามารถนำไปลงทุนได้เลยสำหรับงวดวันที่16นะครับผมกันยายน64นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์อีกถ้าหากใกล้ๆวันนะครับเราก็จะโทรหาคนศรีสะเกษอีกครั้งเพื่อยืนยันตัวเลขว่าตัวนี้ตัวไหนน่าจะลงทุนให้ FC นำไปลงทุนกันนะครับผมนะครับครับสุดท้ายท้ายสุดครับคนศรีสะเกษครับผมมีอะไรจะฝากถึง FC ที่กำลังรับชมอยู่ไหมครับผมตอนนี้ครับผม
ขอฝากบอก FC เด้อขอโทษหลายๆครับงวดนี้เพราะว่าจับคู่ให้บ่ถูก
ครับ
แต่เลขวิ่งบ่เคยพลาดแต่งวดนี้รับรองว่าคัน FC ซื้อตามครับรับรองว่าบ่พลาดแน่นอนครับงวดนี้มั่นใจแห้ง
ครับ
และให้ติดตามคนกับช้างไว้ตลอดนะครับ
ครับผม
ช่องของเพิ่นเนี่ย มีแต่เขาตลอดเขาดีนำ
ครับ
กดไลค์กด subscribe ให้ แอดตลอดเด้อ
ครับผมครับต้องก็
งวดนี้ขอ FC มันหมานนะครับเด้อหมานแท้งวดนี้
ครับก็ขอบคุณคนศรีษะเกษนะครับที่ได้สละเวลามาแบ่งปันแนวทางให้กับพี่น้อง
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
FC เฮานะครับผมนะครับดูแลสุขภาพเด้อ
ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผมนะครับเมื่อกี้นะครับผมเราก็ได้คุยสายกับคนศรีษะเกษนะครับผมนะครับย้ำนะครับผมทางช่องและคนศรีษะเกษยังคงเป็นแนวทางนะครับผมในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมท่านผู้ชมนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งกูรูนะครับผมที่เชี่ยวชาญในการวางตัวเลขนะครับผมนะครับ ทางช่องก็ยังคงเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับผมที่เหลือก็ท่านผู้ชมก็ไปวิเคราะห์พิจารณาเดี๋ยวเราจะมาจับวิเคราะห์กันแต่ละเซียนตอนนี้มี2เซียนแล้วที่ให้มาคล้ายกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมคลิปนะครับผมนะครับสามารถเข้าไปรับชมคลิปของเราย้อนหลังได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินและคนกับช้างนะครับผมนะครับขอให้งวดนี้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวครับพี่น้องเป็นโฆษณาแป๊บนึงครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง